รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือโรงเรือนเมลอนเล็กๆตามความฝันของนายอมรินทร์เสริมสิริมานนท์อย่าง smart farmer ปริญญาโทเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่มีใจรักการทำการเกษตรโดยเลือกทิ้งเงินเดือนหลายหมื่นบาทจากงานวิศวกรคอมพิวเตอร์ของบริษัทเอกชนในเมืองใหญ่กลับมาสานต่ออาชีพเกษตรกรรมภายในครัวเรือนจนประสบความสำเร็จโดยเฉพาะการปลูกเมลอนเนื้อส้ม เจ พี Orange เจ พี Orange เป็นเมลอนจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคมีผิวตาข่ายทรงกลมลักษณะเด่นคือมีกลิ่นหอมรสชาติดีเนื้อสีส้มเข้มเนื้อฉ่ำนุ่มมีความหวานละมุนลิ้นจึงไม่แปลกที่เมลอนจากสวนริมรั้วตะกั่วป่ามีผู้จับจองเป็นเจ้าของหมดทั้งโรงเรือนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือแอ Andaman นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะ ด้านหลังขวัญนี่นะคะก็คือโรงเรือนเมลอนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเมลอนที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นสวนริมรั้วตะกั่วป่านั่นเองนะคะ เป็นสวนเกษตรที่เกิดขึ้นจากคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ที่ผันตัวเองจากงานวิศวกรค่ะ มาทำการเกษตรอย่างเต็มรูปแบบนะคะ เป็นอีกหนึ่งพลังในการขับเคลื่อนภาคเกษตรเป็น ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ติดตามจากรายการในวันนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ Khongkwan อยู่กับน้องอังนะคะ คุณอมรินทร์เสริมสิริมานนท์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรือนเมลอนแห่งนี้นะคะ ภายในโรงเรือนที่ชื่อว่าสวนริมรั้วตะกั่วป่านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะน้องอังค่ะโอ้โห
อืมสวัสดีครับ อืม
เข้ามาแล้วเมลอนเยอะมากเลยค่ะเล่าให้ฟังหน่อยนึงค่ะว่าทำไมเราถึงได้คิดที่จะปลูกเมลอนค่ะ
อ๋อสืบขอเท้าความไปนะครับเนื่องจากเมื่อก่อนเป็นวิศวกรโรงงานอยู่
ค่ะ อืม
บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่ระยองครับก็หลังจากนั้นก็อากงอาม่าก็คือตากับยายก็เรียกให้กลับบ้านเพราะว่าท่านก็อายุเยอะแล้วก็กลับมาทำงานที่นี่ก็คือเป็นดูแลสวนยางแล้วก็มีสวนปาล์มอย่างเงี้ยครับก็หลังจากนั้นก็ปลูกมานานจนแปดปีได้สุดท้ายก็มาคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามีพื้นที่จำกัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เราปลูกพืชชนิดไหนจะตอบโจทย์แล้วก็พืชไหนที่เขาเรียกว่ากระแสมันยังโอเคอยู่ก็เลยปีที่แล้วได้ไปอบรมผู้ประกอบการที่กรุงเทพนะครับเราได้ไปดูงานหลายที่อย่างนั้นไปถูกใจเอ้ยเมลอนไปชิมแล้วชอบชอบกินด้วย
อืม อืมค่ะ
ชอบกินด้วยแล้วก็ที่นิดเดียวเองทำไมเขาใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าขนาดนี้
อืม
ผมก็เลยเออตัดสินใจอยากลองก็เลยเลือกเมลอนเนี่ยครับครับผม
ค่ะ ตอนนั้นก็คือเป็นหนุ่มวิศวกรแล้วผันตัวเองมาทำการเกษตรค่ะ
ครับ
ตอนนั้นที่เราทำที่เราเป็นหนุ่มวิศวกรเนี่ยทำไมเราถึงคิดอยากจะไม่อยากทำวิศวกรแล้วคะอยากจะหันมาทำการเกษตรอะคะ
อืม คือตอนนั้นจำเป็นต้องกลับบ้านด้วยครับ
อืม
คือคือต้องมาดูแลอากงอาม่าแล้วอยู่กับแม่ก็ดูแลบุพการีแต่ก็ต้อง
ค่ะ กตัญญูว่างั้นเถอะ
เราเอง ใช่ครับ <laughs> ก็ต้องเราก็คิดอยู่เอ๊ะมาอยู่ที่นี่ละนอกจากอย่างนั้นแล้วคืองานอะไรที่บ้านมันก็มีแต่สวนมีแต่เงี้ยเราก็เออหันมาทำสวนดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คิดว่าพืชอะไรที่ที่นี่ยังไม่มี
อืม
มันก็ยังตอนนั้นเมลอนนี่คือที่จังหวัดพังงามีคนปลูกอยู่แล้วหนึ่งเจ้า
ค่ะ
แต่ว่าในอำเภอตะกั่วป่ายังไม่มีก็เลยอยากลองเลยครับมันท้าทายครับผม
อื ม ก็คือเริ่มต้นจากว่ากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็เราชอบเมลอนด้วยอย่างมาทำโรงเรือนเมลอนเนี่ยเรามีความรู้ในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
อืม โหตอนแรกไม่รู้เลยครับก็อาศัยไปดูงานหลายที่ที่กรุงเทพไปคุยกับหลายคนแล้วก็ถึงมาตัดสินใจได้ครับต้องศึกษามาเยอะครับรวมทั้งกระทั่งตลาดแล้วก็วิธีการพอเรารู้แล้วก็คือได้ตัดสินใจครับ
อืมค่ะ ค่ะอย่างพอเรามาเริ่มทำเนี่ยเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าเราเริ่มทำเราเริ่มจับจุดตรงไหนยังไงก่อนคะ
อืม ตอนแรกแรกสุดคือเราดูตลาดแล้วว่าที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยว
อืมค่ะ
พังงาอยู่ติดภูเก็ตสุราษฎร์กระบี่ระนองแต่ละเมืองนี่ศักยภาพมีศักยภาพสูงแต่ปัญหาก็คือฝนฝนเยอะจะทำได้ไหมเราก็เลยใช้เป็นโรงเรือนระบบปิด
อื
ซึ่ง
ม
กันฝนแล้วปล่อยกัน ยู วี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างๆก็เป็นมุ้งกันแมลงก็จะปลูกแบบไม่ใส่สารพิษ
ค่ะ
ครับผมแบบเกษตรปลอดภัยครับผม
ค่ะ อย่างโรงเรือนที่เราเห็นนี่คือเป็นโรงเรือนมาตรฐานของการปลูกเมลอนเลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คือจริงเมลอนนี่คืออะไรก็ได้ที่ กันกันฝนแล้วก็กันแมลงครับอยู่ที่คนประยุกต์ประยุกต์กันได้หลายแบบมากมายเพราะว่า
ค่ะ อืม
บางคนสร้างเองบางคนก็เป็นท่อแป๊บ
อืม
บางคนเป็นเหล็กเหล็กแป๊บมีมีหลายแบบมากเลยครับผมแต่หลักๆคือกันแมลงให้ได้กันฝนให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อย่างสายพันธุ์ที่เราปลูกในโรงเรือนที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรยังไงอะคะ
อืม อืม นี่คือพันธุ์ เจ พี Orange นะครับผม
อื ม
ก็สั่งเมล็ดพันธุ์มา
ค่ะ
คือเมล็ดพันธุ์นี้ก็คือปลูกได้รุ่นเดียวครับแล้วก็เอาไป คือเอาไปปลูกต่อไม่ได้ลูกมันจะกลายพันธุ์ก็สมัยนี้จะเป็นอย่างนี้ครับเขาถึงมีธุรกิจขายเมล็ดพันธุ์เมลอนครับผม
อืม อืม ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นที่ต้องการตลาดมากน้อยแค่ไหน
ก็ คือทำเท่าที่ทำมาก็ขายหมดเลยครับคือส่วนมากขายออนไลน์แล้วก็ขายทาง
โอ้โฮ
Facebook ขายเพื่อนๆแล้วก็สุดท้ายก็ส่งที่ภูเก็ต
ค่ะ
ครับผม
ก็เรียกว่าตอนนี้พอเราปลูกมาแล้วเนี่ยก็มีตลาดช่องทางการจำหน่ายแล้วที่เราปลูกมาตอนนี้กี่ปีกี่เดือนแล้วคะ
อืม ปลูกมาเก้าเดือนแล้วครับนี่คือรุ่นนี้รุ่นที่สามครับผม
อืมค่ะ อ๋อเก็บมาแล้วสามครั้งเหรอคะ
ครับผม
อย่างการปลูกเมลอนเนี่ยค่ะการดูแลรักษายากไหม
โหยากครับอันนี้คือคือก็ต้องละเอียดต้องเข้าใจธรรมชาติของเขาตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยจนถึงจะมีเวลาช่วงเวลาสามเดือนใช่ไหมครับถ้าผิดขั้นตอนไปก็จะเห็นผลเลยว่าลูกเล็กลงหรือว่ามีอะไรเสียหาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นี้ครับ
อย่างที่เราปลูกมาเนี่ยเก้าเดือนแล้วพบปัญหาอุปสรรคของการปลูกยังไงบ้าง
ปัญหาที่หลักที่หนักที่สุดเลยก็คือเชื้อราครับเพราะที่นี่ฝนตกเยอะมาก
ค่ะ อืม
แล้วอย่างหนึ่งคือเราตั้งใจจะใช้ใช้สารเคมีน้อยแล้วก็ที่เหลือควบคุมด้วยชีวภาพซึ่งมันเอาบางทีเอาไม่อยู่หมายถึงว่ามันก็ได้ผลไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เมลอนน่ะได้ผลแต่ต้นน่ะ
อืม
ต้นมันอยู่ได้แต่ว่าเขาเรียกว่าผลผลิตอาจจะลดลงนั่นนะครับแต่ว่าเราก็คือทำให้แม่กินด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยก็ต้องเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อน
อืม
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าด้วยครับ
อย่างเมื่อกี้เรารู้ถึงปัญหาอุปสรรคของการปลูกไปแล้วข้อดีของการปลูกเมลอนล่ะคะมีอะไรบ้าง
คือ หนึ่งครับมันใช้ใช้พื้นที่ที่มีอยู่จำกัดเนี่ยได้ผลผลิตมากก็คือว่าระยะห่างต้นหนึ่งประมาณห้าสิบเซนติเมตรอย่างเช่นโรงเรือนเนี้ยขนาดหกคูณสิบสองเมตรแต่ว่าปลูกได้ประมาณสองร้อยกว่าต้นซึ่งถ้าได้ผลผลิตทั้งหมดนี้ก็ทำกันได้เยอะนะครับ
ค่ะ
เยอะมาก
คุณผู้ชมคะดูสิคะเมลอนผลโตมากๆเลยค่ะ
อืม
อย่างที่เห็นนี่คือพร้อมจะเก็บจำหน่ายแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ เราดูยังไงคะว่าพร้อมที่จะนำไปจำหน่ายแล้วอะค่ะ วิธีการดู
อ๋อเราต้องดูที่ขั้วที่ขั้วจะแตกลายครับผมแตกลายจาก
ค่ะ
เอ่อตรงเนื้อมันเข้าไปที่ก้านเนี่ยครับ
อื
แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือดูที่ก้นก็ได้ก็จะแตกอย่างนี้
ม ค่ะ
ครับผม แล้วก็เอ่อตรงเนี้ย สุกละพร้อมละแต่ต้องงดน้ำมันอีก
อืม
อีกประมาณห้าวันถึงหนึ่งสัปดาห์ถึงจะจำหน่ายได้ครับผม
ค่ะ อย่างที่เห็นเนี้ยค่ะแต่ละต้นจะให้ผลผลิตยังไงอะคะ
เอ่อหนึ่งต้นต่อหนึ่งลูกครับ เอ่อภายในหนึ่งต้นเนี่ยเราจะตอนผสมเกสรนะครับเอ่อหลังจากเพาะเมล็ด ประมาณสามสิบวันทีนี้ดอกเขาจะเริ่มออกแล้วเราก็ผสมเกสรผสมเกสรแต่ สังเกตว่า มันจะมีประมาณ สามสี่ ลูกที่ติดพร้อมกันนะครับเราเลือกลูกที่ใหญ่ที่สุดหรือถ้ามันเท่ากันให้เราเก็บ
อืม อืม
ลูกล่างสุดไว้เพราะว่าเขาก็ที่ที่ผมไปอบรมมานะครับเขาก็บอกว่าเออเนี่ยลูกล่างสุดเนี่ยอาหารจะขึ้นไปเลี้ยงง่าย
ค่ะ อืม
ประมาณนี้แต่ที่เท่าที่เราทดลองบางลูกที่อยู่ข้างบนมันก็ใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
นั่นนะครับ
เราก็จะเห็นก็คือหนึ่งต้นก็คือมีแค่หนึ่งผลเท่านั้นและอย่างในโรงเรือนทั้งหมดเนี่ยค่ะมีกี่ต้นได้คะ
ครับผม ประมาณสองร้อยกว่าต้นครับ
สองร้อยกว่าต้นก็คือสองร้อยกว่าผลเราจำหน่ายกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
ครับผมหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าใบจะน้อยมากตรงนี้มีการแบบเด็ดใบอะไรด้วยไหมคะเพื่อให้แบบสามารถที่จะมีน้ำเลี้ยงกับเมลอนเราได้อย่างเต็มที่
ครับผม ครับคือเขาบอกว่า เก้าใบเก้าใบที่ใบที่หนึ่งถึงใบที่เก้าครับบางทีใบที่แปดนะฮะใบที่อยู่ต่ำกว่าผลเนี่ยเราจะเด็ดออกเพื่อเพื่อที่ให้มันโล่งแสงก็ส่องถึงลูกได้แล้วก็ใบที่ประมาณสิบ
อืม
ถึงยี่สิบห้าก็จะเก็บไว้เพื่อให้มันปรุงอาหารมาเลี้ยงลูกครับผม
อืมนี่เป็นสูตรเลยเหรอคะ
นะครับ
โอ้โห ค่ะ และอย่างในเรื่องของการให้น้ำระบบน้ำภายในโรงเรือนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
คือเราจะใช้น้ำเปล่ากับผสมกับปุ๋ย เอ บี ปุ๋ย เอ บี ก็คือปุ๋ยที่ ปลูกไฮโดรโปนิกอะครับนั่นแหละแล้วก็จะส่งมาตามท่อแล้วแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีท่อน้ำหยด จิ้มลงมาเป็นอิสระแยกต่อกันแต่ละต้นเนี่ยครับเพื่อที่ว่าต้นไหนติดโรคก็จะติดต้นเดียวแล้วก็โละทีละต้น
ค่ะ อื
นะครับนี่คือข้อดีแต่ข้อเสียก็คือเราต้องมา
ม
จัด แต่ละแต่ละแต่ละต้นเนี่ยแต่ละสายเนี่ยอย่างปานี่เลยแล้วก็ต้องคอยเช็คว่าน้ำออกไหมคือตอน ตอนรดน้ำเนี่ยเราจะใช้เป็น automatic ครับ
ค่ะ
ตั้ง timer ไว้แล้วแต่สภาพอากาศถ้าอากาศ แล้งหน่อยแล้วก็ตั้งให้ออก
อืม
รดน้ำบ่อยหน่อยขึ้นอยู่กับ อายุของต้นไม้ด้วยครับผมทีเนี้ยหลังจากที่มันรดน้ำเราก็ต้องคอยเดินดูว่าน้ำมันหยดไหม แต่เพาะเมล็ด แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน คือประมาณ สาม เดือนครับผม
อืม
ประมาณสามเดือน
ก็คือสามเดือนก็ให้ผลผลิตที่เห็นนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พอสามเดือนปุ๊บลงใหม่หรือว่านี่เราโละทิ้งหมดเลย
อืม อ่าโละทิ้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเอาไปหมักทำปุ๋ย เอาไปใส่ต้นมังคุดต้นเงาะอะไรนะครับ เพราะในนี้มีแต่ปุ๋ย แล้วได้ผลดีด้วยนะ
ค่ะ
ก็คือว่า <laughs> เชื้อที่ที่เราเคยทดลองนะครับ คือเชื้อทั้งหมดเนี่ยที่อาจจะเป็นติดกับเมลอนอะไรเงี้ย คือมันเป็นพืชตระกูลแตงแต่ว่าต้นไม้ใหญ่ไม้ผลใหญ่ๆเนี่ยไม่เป็นอะไร
ค่ะ
ปรากฏว่าผมเอาไอ้ถุงที่เพาะเมลอนแล้วเนี่ยครับไปใส่มังคุด ลูกออกดกมาก
อื
ใส่เงาะลูกดกมากนั่นนะครับ
ม
ใช้ของเสียให้เป็นประโยชน์เนี่ยครับ
อย่างที่เราเห็นเห็นว่าอ่าใน ดินกระบะทรายที่ปลูกเนี่ยค่ะ จะมีสีเขียวๆนั้นเป็นเชื้ออะไรยังไงอะคะ
อืม อ๋อนั่นคือเราก็เพาะไตรโคเดอร์มาตอนตอนที่ปลูกเนี่ยเราต้อง พยายามเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาก่อนตั้งแต่ตอนลงเมล็ดเลย เพื่อที่ว่ามันจะเป็นภูมิต้านทานให้กับ ต้นเมลอนของเราครับ คือมันเป็นเชื้อที่มีประโยชน์ที่เป็นเชื้อราที่กินเชื้อราด้วยกัน แต่ได้ผลถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำให้พืชแข็งแรงแล้วก็ อยู่จนถึงวันขายได้ครับ คือ มีเคยมีครั้งที่เราไม่ได้ใช้ไตรโคเดอร์มา
ค่ะ
นะครับ คือต้นอาจจะตายก่อน ลูกอาจจะยังไม่ทันได้สุกอะไรต้นก็ตายแล้ว แต่หลังจากเราใช้เนี่ยบางต้นก็ทน ไม่เป็นไม่เป็นโรคบางต้นก็เป็นแต่ว่ามันมีความอดทน
ของสวนริมรั้วตะกั่วป่าตรงนี้ค่ะ มีชาวตะกั่วป่าตอบรับยังไงบ้างคะ เพราะเราเป็นถือว่าเป็นเจ้าแรกที่เปิด อ่าเป็นโรงเรือนเมลอนด้วย
อ๋อตอนแรกสุดเลยมีคนมาดูเยอะครับ
ค่ะอืม
คือทั้งทั้งสนใจว่าจะทำยังไงวิธีการทำทำยังไง แล้วก็นี่คือลูกอะไรบางคนมาดูยังไม่รู้จัก
ค่ะ
ครับ ก็แต่ หลายหลายคนดูแบบเพื่อนผมมาดูแล้วสนใจก็มีคน สนใจหันมาปลูกทดลองปลูกเหมือนกันครับ
ค่ะ
สส่วนตัวของผมนี่คือผมชอบมากอยากให้คนมาหันมาปลูกกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยผลผลิตเราน้อยเราก็ไปส่ง ส่งในเจ้าที่รับเยอะๆไม่ได้ คือผมอยากให้มีการรวมตัวรวมตัวของเกษตรกรทีมงานคุยกำหนดคุยราคากันว่าเป็นยังไงถ้าจะส่งโรงแรมหรือส่งเซ็นทรัลจะเป็นยังไงของออเดอร์จะมากขนาดไหนซึ่งของเราตอนนี้ทำน้อยถือว่าน้อยมากครับตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่พอ
บอกว่าเรามีการรวมกลุ่มกำหนดราคากันนั่นหมายความว่าเราเป็นคนกำหนดราคาจำหน่ายเองเหรอคะ
ครับผมราคาที่เรากำหนดนี่คือเราจะดูราคาที่ห้างนะว่าเออยังไงแต่ว่าเราเป็นเกษตรกรขายให้ผู้ซื้อเองควรจะเป็นยังไงมันก็ต้องถูกกว่าราคาที่ผ่านคนกลางใช่ไหมครับแต่ของเราเนี่ยเราขายเองก็จะไม่แพงมากแต่ก็ต้องให้เราอยู่ได้เพราะว่าต้นทุนแต่ละหน่วยเนี่ยมันก็สูงเพราะว่าต้องสร้างโรงเรือนสร้าง
ค่ะ
ควบคุมการผลิตเยอะมาก
ค่ะ
ครับผม
อย่างในปัจจุบันตลาดของเมลอนค่ะ
อืม
เพียงพอไหมคะที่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 เราสำรวจตลาดมา
อ๋อตอนนี้ยังไม่เพียงพอนะครับคือ ในตอนนี้มันเพิ่งเป็นกระแส
ค่ะ
แล้วคนปลูกก็ยังไม่เยอะณวันนี้ผมมองว่ายังยังยังปลูกได้อยู่ครับแต่ระหว่างนี้เราก็ต้องคิดเผื่ออนาคตเผื่อถ้ามันล้นตลาดจะเป็นยังไงเราจะไม่ให้เหมือนผลไม้อื่นคือความรู้ที่ได้จากเมลอนเนี่ยผมมองว่ามันประยุกต์ปลูกได้หลายพืชเลยพืชที่ต้องควบคุมอุณหภูมิพืชที่ต้องควบคุมน้ำหลายๆอย่างคือใช้ระบบโรงเรือนนี่แหละครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่แต่พืชอ่ะผมมองว่าหลากหลายที่สามารถเอามาปลูกได้
นอกจากเมลอนแล้วเนี่ยหรือว่าสายพันธุ์อื่นแล้วเนี่ยในอนาคตจะวางไว้จะปลูกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
คือตอนเนี้ยอย่างเช่นแถวข้างๆคือผมเคยปลูกมะเขือเทศเชอรี่ร่วมกับเมลอน
อืม ค่ะ
ปรากฏว่ามันได้ผลตอบรับดีเหมือนกันแล้วรสชาติดี ก็เลยมองว่าถ้าช่วงไหนที่เมลอนปลูกไม่ได้อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนฝนตกหนักแต่มะเขือเทศเชอรี่ปลูกได้อาจจะปลูกทดแทนครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจในเรื่องของการทำการเกษตรเป็นอย่างมาก
อืม อืม
อันนี้สอดสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่จะเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ ยังไงบ้างเอ่ย
คือคือผมพยายามใช้นวัตกรรมหลายๆอย่างมาแม้ทั้งการผลิตเราเริ่มควบคุมเราใช้ตัว
อืม
timer ในการรดน้ำแล้วก็เราใช้ระบบน้ำใช้ระบบเข้ามาช่วยเพื่อลดลดเรื่องแรงงานคนหนึ่งจริงๆแล้วสามารถดูแลได้ประมาณสาม สามถึงสี่โรงเรือนด้วยซ้ำครับถ้าถ้ารู้งานแล้วนั่นนะครับผมเคย กำหนดเวลาวางว่าตัวเองจะทำได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราเลยค้นพบว่าคนหนึ่งอ่ะก็สามารถดูได้หลายโรงเรือนครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องการขายการตลาดทีนี้ออนไลน์มันช่วยได้เยอะ
อืม
ครับผมเอ่อนอกจากออนไลน์แล้วก็ในการส่งตอนนี้ เอ่อเรื่องโลจิสติกการส่งข้ามจังหวัดนี้คือราคามันถูกแล้วมาชัวร์กว่าเมื่อก่อนเยอะคือมันมัน
ค่ะ
track ได้มันรวดเร็วมันทุกอย่างมันดีหมดนะครับถ้าผมไปอบรมมาหลายที่คือบางทีที่อื่นเขาไปไกลแล้วแต่ว่าเขาก็จะมองที่ญี่ปุ่นไว้แล้ว เกษตรกรที่หัวก้าวหน้าก็จะ
อืม
จะยึดแบบญี่ปุ่นคือมาตรฐานเขาสูงเงี้ยครับเราก็พยายามอยากให้เป็นจุดนั้นให้ได้
ค่ะ
ครับ
ก็คือเรายังตั้งเป้าที่จะให้ได้มาตรฐานของผลิตภัณฑ์รวมถึงตอนนี้เรามีโลโก้หรือมีแพ็กเกจที่จะพัฒนาปรับปรุงเมลอนเราให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราก็เริ่มสร้างแบรนด์ขึ้นมาครับสร้างแบรนด์เข้ามาจับออกแบบโลโก้เรียบร้อยส่วน
อืม
packaging นี่คือกำลังดีไซน์อยู่ครับว่า ยังไงที่สวยคลาสสิกแล้วก็ส่งระยะไกลแล้วอดทนแข็งแรงไม่มีปัญหาต่อผลครับผม
อืม ค่ะ ก็คือทุกอย่างมีการวางแผนเรียบร้อยแล้วค่ะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยก่อให้เกิดความสุขยังไงบ้างจากที่เมื่อก่อนเราเป็นมนุษย์เงินเดือนตอนนี้ผันตัวมาเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำเกษตรอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ
อืม ครับขั้นแรกเลยผมก็มีความสุขได้กลับมาอยู่กับครอบครัวได้ดูแลที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็มาทำสวนรู้สึกว่าถ้าถ้าคนชอบนะครับจะรู้สึกว่าเพลินกับมันรู้สึกว่าไม่วุ่นวายเราเราเห็น
อืม
การเติบโตของต้นไม้แล้วมีความสุขเราก็ ผลผลิตต้องได้ด้วยครับถึงมีความสุขถ้ามันเสียก็เครียดครับก็ถ้าผลผลิตมันดีความสุขอีกอย่างนึงก็คือการที่มีคนเข้ามาเยี่ยมชมสวนแล้วก็เราได้พูดคุยแบ่งปันความรู้แลกเปลี่ยนใช้คำว่าแลกเปลี่ยนดีกว่าเพราะ
อืมค่ะ
ตัวผมเองก็ต้องไปถามเขาอยู่เยอะมันยังไม่ตกผลึกที
อืม
แล้วก็ เกิดสังคมเกษตรกรขึ้นเกิด ได้เพื่อนใหม่ๆได้เจอคนคนใหม่ๆคนดีๆเยอะแยะมากเลยครับ
นี่คือผลเมลอนที่กำลังจะสุก จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ชวนรับประทานยิ่งนัก วันนี้ทีมงานแอด Andaman ก็ไม่พลาดที่จะชิมความอร่อยของเมลอนเนื้อส้ม เจ พี Orange ภายในสวนริมรั้วตะกั่วป่าแห่งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมที่เห็น เมลอนเยอะแยะตรงหน้าเราสองคนนี้นะคะน้องอังบอกว่าจับจองหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม นะครับผม
โอ้โห
อืม
จองยังไงอะคะคือเข้ามาดูหรือว่าจองผ่านไลน์จองผ่านเน็ตยังไงอะคะ
อืม คืออ่าผมเริ่มลงใน Facebook เพื่อนก็คือใช้สื่อออนไลน์นะครับส่วนมากจะเป็น
อืม
Facebook นี่แหละแล้วก็ ไลน์ ก็ออเดอร์กันเข้ามาครับผมื
อ ม
ทีนี้แต่ว่าตลาดจริงๆแล้ว ที่ผมรู้ไม่พอเพราะว่าที่ภูเก็ตที่สุราษฎร์เขามีบูธที่จะให้ไปขาย อะไรอีกเยอะแต่เราทำไม่พอ
อืม ค่ะ
เราก็เลยเลือกขายคนรู้จักก่อนขายพรรคพวกก่อนเท่านั้นครับ
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวให้น้องอั๋งนะคะ ฝากถึงผู้ชมเกี่ยวกับ ทุกวันที่เราทำตรงนี้ค่ะมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนรวมถึงฝากสวนเมลอนของเรากับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
อยากฝากถึงผู้ที่สนใจจะปลูกเมลอนหรือว่าผลไม้ชนิดอื่นๆนะครับเราควรจะหาตลาดให้ได้แล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าจะปลูกดีหรือไม่ส่วนวิธีการนั้นน่ะก็ศึกษาหาเครือข่ายตั้งราคาแล้ววิธีการแลกเปลี่ยนความรู้กันคืออย่าคือเราต้องเปิดใจแล้วก็ทำงานเป็นทีม สำหรับตัวเมลอนเองตอนนี้ตลาดยังกว้างอยู่ที่ที่จังหวัดพังงานะครับมีภูเก็ตสุราษฎร์ระนองกระบี่มีเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากมายแต่ ทดลองปลูกแล้วนำมาผลผลิตมาคุยกันเรื่องราคาคุณภาพพันธุ์ที่ปลูกเป็นยังไงแล้วขายร่วมกันนี่คือสิ่งที่มันมันดีโอเคเลยครับเพราะว่า จะไม่ตัดราคาเอง แล้ว ในระหว่างนี้ก็คิดถึงผลไม้ชนิดอื่นๆที่สามารถปลูกได้ในประเทศไทยลองมาปลูกกันทดลองหาสิ่งใหม่ๆหานวัตกรรมอยู่เรื่อยๆครับ ส่วนสวนริมรั้วตะกั่วป่านี่อยู่ ข้างโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลนะครับอยู่ซอยคูโรด เข้ามาจาก ถนนประมาณสามร้อยเมตรก็จะเห็นโรงเรียนแล้วครับทีนี้ใครสนใจมาดูงานหรือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันยินดีครับ อยู่ทุกวันถ้าโทรมาก็เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สอง สอง สี่ เก้า หนึ่งนะครับดูเบอร์ผมเองเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆนะคะ ของคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะที่ได้มาผันตัวเองนะคะ มาทำการเกษตรแบบเต็มตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อนภาคเกษตรนะคะ เป็นคนรุ่นใหม่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นะคะ ที่จะ นำพาพัฒนาประเทศต่อไปนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องอั๋งนะคะ คุณอมรินทร์เสริมสิริมานนท์ด้วยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ขอบคุณน้องอั๋งมากค่ะ
ครับผมครับ
นับเป็นอีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จจากการเลือกทำในสิ่งที่รัก รักในการทำการเกษตร ปลูกพืชผักผลไม้ รักในการใช้ชีวิตเรียบง่าย ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และรักที่จะคืนถิ่นกลับบ้านมาดูแลครอบครัว พร้อมๆกับการสร้างความยั่งยืน มั่นคงให้กับสินค้า และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของไทย ให้ก้าวหน้า ก้าวไกล เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนภาคการเกษตร เป็นอย่าง smart farmer ที่พร้อมก้าวสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไปด้วยกันค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือความสำเร็จของเกษตรกรหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ที่ได้เลือกทางเดินชีวิตเป็นทางเดินที่เกิดจากความรักในงานเกษตรนั่นเองค่ะ โดยการได้ทำการเกษตรที่มีความหลากหลายนะคะ ทั้งการทำสวนยางการปลูกปาล์มนะคะ จนวันนี้ค่ะ ได้มายึดการปลูกเมลอนนะคะ ภายในสวนริมรั้วตะกั่วป่าแห่งนี้นะคะ และเป็นการปลูกเมลอนที่ประสบความสำเร็จค่ะ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากชาวจังหวัดพังงาตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ รวมถึงทั่วประเทศนะคะที่สั่งจองเมลอนกันเข้ามานะคะ และนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งแขนขากลไกสำคัญในการที่จะพัฒนารวมถึงขับเคลื่อนในภาคเกษตรกรรมของไทยให้เป็นที่รู้จักและยังคงอยู่อย่างยั่งยืนนะคะ เป็น ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ